สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้ นั่นหมายความว่าคุณน่าที่จะเป็นคนที่มีโอกาสเจอคู่ช้า หรือว่าเจอแล้วก็มีเหตุให้ต้องพลัดพรากแล้วก็รอนานมากกว่าคนใหม่จะเข้ามานะคะ กว่าที่คู่แท้ของคุณจะเข้ามาในชีวิตนะคะ นั่นหมายความว่าเมื่ออดีตชาติ Another Life หรือว่าชาติที่แล้ว มีใครบางคนอธิษฐานผูกพันชะตากับคุณไว้นะคะ เลยทำให้ได้เจอคนที่ถูกใจหรือเจอเนื้อคู่ช้า เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าพลังงานเขาหรือเธอคนนั้นเป็นใคร แล้วก็มีวิธีทางแก้ไขอย่างไรนะคะ คือมันจะเหมือนมีพลังงานใครบางคนเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์อยู่เสมอนะ เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะเจอคนที่ใช่ช้ามาก หรือเจอแล้วมันมีเหตุพลิกผันชนิดที่ คุณไม่คาดคิด เลยทำให้คุณเป็นโสดนานในหลาย ๆ ท่าน หรือว่าก็พบเจอความผิดหวังมาค่อนข้างเยอะ ถ้าเป็นในลักษณะนี้นะคะ คลิปนี้น่าจะดึงดูดคุณให้ได้มาเจอนะ นั้นเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลย ให้ครบถ้วนแล้วก็เรามาดูวิธีทางแก้กันด้วยนะคะ ถ้าท่านใดรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะ กดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วก็ไปต่อกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อื่นๆอีกมากมายนะ เป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิต แล้วก็ได้รู้ว่าเราควรจะทำอย่างไรเพื่อที่จะสำเร็จนะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้เข้าไว้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง ในทุกๆแพลตฟอร์มลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบไว้ให้นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าใครที่อธิษฐานขอผูกพันชะตากับคุณไว้ แล้วก็เลยทำให้ชาตินี้คุณได้เจอคู่แท้ช้ามากๆเลยนะ คนคนนี้น่าที่จะจิตสื่อถึงคุณแรงมากๆนะ คืออาจจะรู้สึกหวงแหนในตัวคุณด้วยนะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยนะ โอเค ความรักความรู้สึกที่เขามีให้คุณอ่ะ มันค่อนข้างที่จะหนักแน่นมั่นคงมากเลยนะคะ เกณฑ์เจ้าชะตาหรือคนที่รับชมคลิปนี้ คุณอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ หรือคุณจะมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์ หรือว่าเนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณจะต้องเป็นลัคนาราศีสิงห์เท่านั้น ถึงจะสามารถ แก้พันธนาการตรงนี้ไปได้นะคะ แต่ว่ามีเกณฑ์เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดิน หรือคนที่ขอผูกพันชะตากับคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเสียชีวิต แล้วก็ถูกฝังอยู่บนพื้นดินเมื่อชาติที่แล้วนะคะ พลังงานเขาอาจจะยังวนเวียนอยู่ณที่เดิมก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันต่อเลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ คนที่ถูกเหวี่ยงมาจะเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนที่ถูกใจนะ เป็นคนที่ไม่ใช่สำหรับคุณนะ แต่ถามว่ามีโอกาสจะได้เจอคู่แท้ไหมหนึ่งถ้วยออกมาบอกว่ามีโอกาสนะ แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับหมายเลข4นะ เดี๋ยวเรามาเช็ค ตัวตนของเขาแล้วก็ภาพรวมทั้งหมดกันนะ โห เดท เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าเขากลับชาติมาเกิดเป็นเนื้อคู่ไหม หรือว่าแค่มาวนเวียนทำให้คุณได้เจอคู่ช้านะ The Sun ยังไงคุณต้องได้เจอเนื้อคู่คุณแน่ เพราะว่า The Sun ขึ้นฝั่งคุณเนาะ ยินดีด้วย Temperance คนคนนี้กลับชาติมาเกิดแล้วนะคะ พลังงานของการเวียนว่ายตายเกิดคือ Temperance ขออีกหนึ่งใบค่ะ ฮ่ายดูสิคะเนี่ย กว่าจะได้เริ่มต้นใหม่ กว่าจะได้เจอก็นานเชียวนะคะ บางคนอาจจะรอประมาณ 9 ปีด้วยซ้ำ แต่ว่าการรอคอยครั้งนี้กำลังจะจบสิ้นลงนะ เพราะว่าพลังงานของ Nine of Swords น่าที่จะจบสิ้นลงในเร็วๆนี้แล้วล่ะนะQueen of Wands คนคนนี้กลับชาติมาเกิดแล้วล่ะ แล้วคุณก็จะได้เจอด้วย แต่อย่างที่บอกพันธนาการมันมี ดังนั้นคุณก็จะต้องตกอยู่ในสถานการณ์ของ 3D นะ relationship หมายความว่าอะไร หมายความว่าเป็นสถานการณ์ third party รักสามเศร้าประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันจะค่อนข้างจบเร็วอยู่พอสมควร ถ้าคุณตัดสินใจเลือกได้ถูกนะ เพราะว่าเป็น1ถ้วย New Love นะคะ เนื้อคู่1ดาบนี่เป็นตัวเขาที่จะเข้ามาแทรกแซงในอนาคตนะคะ 4ไม้เท้าพลังงานของ Twin Flame ได้ด้วยนะคะ คู่แท้ที่กลับชาติมาเกิดนะ คนคนนี้พลังงานเขาเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีพิจิก แล้วก็กลับชาติมาเกิดแล้วด้วย อาจจะเป็นคนที่มีอะไรหลายๆอย่างที่พอเวลาที่คุณเจอเขาแล้วคุณจะรู้สึกคุ้นเคยเหมือนเคยเจอกันมาก่อน ดังนั้นคุณจะไม่มีโอกาสได้เจอคนใหม่ถ้าเกิดว่าคนนี้ยังไม่เข้ามาในชีวิตนะคะ ซึ่งการรอคอยน่าที่จะ จบสิ้นลงละ หลายๆท่านอาจจะได้เจออย่างนี้นะ ถ้าคุณได้เจอใครสักคนที่คุณคุยด้วยแล้วรู้สึก เอ๊ะ ทำไมมันเหมือนเคยเจอกันมาก่อน เหมือนเคยคุยกันมาก่อน คุ้นหน้าเหมือนเคยรู้จัก หรือว่าเวลาไปออกเดทกับเขาแล้วอะค่ะ คุณรู้สึกแบบ สถานที่นี้เหมือนเคยมาด้วยกันน่ะ เขาต้องใช่คู่แน่ๆเลยนะคะ ประมาณนี้ นะ ก็ คุณอาจจะรู้สึกทึกทักไปเลยว่าคนคนนี้คือคนที่คุณจะแต่งงานด้วยนะ แต่ว่าบังเอิญว่ามันจะไม่ง่ายขนาดนั้นนะ เพราะพลังงานของ Queen of Wands แล้วก็ Eight of Swords พลังงานความเด็ดเดี่ยวในตัวเขา มันอาจจะมีบางอย่างให้ตัวเรารู้สึกอึดอัด นะคะแล้วก็พลังงานของความเป็นผู้นำเป็นจอมบงการเจ้ากี้เจ้าการเยอะเพราะเขาหวงคุณแล้วก็เขา treat คุณเหมือนเขาเป็นเจ้าของคุณอะ ตอนแรกอาจจะรู้สึกดีแต่ไปไปรู้สึกไม่ happy ต้องการความรักที่ดีดีกว่านี้สบายอกสบายใจมากกว่านี้ แล้วเวลาที่คุณจะไปเจอเพื่อนพอเวลาคบกันไปนานๆลึกๆอะ เวลาที่คุณจะไปเจอเพื่อนไปเจอครอบครัว มันจะเป็นดราม่าสำหรับเขาไปหมดเลยนะว่าคุณอะไม่สนใจเขา หรือเวลาที่เขาให้เงินให้ทองหรือให้การ support อ่ะเขาก็จะพูดย้ำๆซ้ำๆเหมือนกับเป็นการรำเลิกบุญคุณแต่เจตนาของเขาคือเขาอยากให้คุณระลึกไว้เสมอว่าเขาอะรักคุณยังไงรักมากแค่ไหนแต่การที่เขาพูดย้ำๆซ้ำๆลักษณะแบบนี้มันเหมือนเป็นการรำเลิกบุญคุณแล้วมันทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจเอาเสียเลย ถ้าคุณยังดีลอยู่กับคนคนนี้นะคะ แต่ว่า สถานการณ์ออกมาบอกว่าถ้ารีบตัดรีบหักพร้าด้วยเข่าเขาก็จะยังคงตามตื้อไม่เลิกเนี่ยดังนั้นอาจจะต้องให้อยู่ในสถานการณ์ของ 3D หมายความว่าอะไร หมายความว่าอีกสักระยะหนึ่งนะอยู่ที่หมายเลข9หลังจากที่ได้เจอคนคนนี้แล้วเนี่ยถัดจากนั้นอีกประมาณ9สัปดาห์ก่อนหรือหลังเดือน9ขึ้นอยู่กับว่าคุณเจอคลิปแรนดอมนี้เมื่อไหร่ จะมีรักครั้งใหม่เป็นเนื้อคู่นะเป็นเนื้อคู่คู่แท้ของคุณนะเป็นคนที่คุณจะแต่งงานด้วยอนาคต คนคนนี้จะเป็นขั้วตรงข้ามกับคนคนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เป็นคนไทยคนคนนี้จะเป็นชาวต่างชาติถ้าคนนี้เป็นชาวต่างชาติแนวโอป้าหรือตะวันออกกลางคนนี้จะเป็นโซนยุโรปจะอยู่ในขั้วตรงข้าม เข้ามาทำให้คุณรู้สึกสบายใจและจะเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณ กำลังมีปัญหากับคนคนนี้กำลังรู้สึกเศร้าท้อแท้หมดกำลังใจแล้วก็ได้เจอคนคนนี้ด้วยโชคชะตา นะแต่กว่าที่จะเจอสถานการณ์นี้ลองผิดลองถูกนะค่อนข้างที่จะเยอะ หรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เหมือนจิตนิดๆคือเอะอะโมโหก็จะคอยบล็อกคอยทำให้เรารู้สึกแย่ คือเหมือน manipulate เหมือนกันเนาะคือพยายามควบคุมด้วยความที่เป็นคนที่ต้องการเรียกร้องความรักจากคุณมากๆเขาก็เลยพยายามที่จะควบคุมคุณน่ะให้อยู่ใน in control ของเขาตลอดเวลาให้อยู่ ในกำมือของเขาตลอดเวลา นะความรู้สึกอึดอัดใจอ่ะมันก็เลยค่อนข้างมี นะคะ แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเดี๋ยวฮีโร่มานะดังนั้นมันจะเกิดสถานการณ์รักสามเศร้าขึ้นระหว่างธาตุน้ำกับธาตุลมราศีพิจิกนะคะธาตุน้ำราศีสิงห์ ถ้าคุณจะหลุดพ้นจากคนคนนี้ได้นะหรือว่าถ้า เหตุการณ์ตรงนี้คุณยังไม่เจอคนนี้ แล้วมีเข้ามาด้วยกัน 1-2 คนนะคะ คุณจะต้องเลือกคนที่มีพลังงานของพระอาทิตย์นะคะ อาจจะเกิดวันอาทิตย์ อาจจะเกิดราศีสิงห์ และที่สำคัญคู่แท้ของคุณในชาตินี้จริงๆที่จะทำให้คุณโคตรจะมีความสุขก็คือคนที่อายุน้อยกว่าคุณเยอะ คนที่อยู่ไกลไกลจากคุณมากๆ แต่ว่าไม่ต้องห่วง เวลามีปัญหาอะไรคนคนนี้ standby รอ แล้วก็มาคอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะ จะเป็นลักษณะนั้น แล้วคนคนนี้จะมีฐานะการงานการเงินมีทุกอย่างเหนือกว่าคนคนนี้นะคะ คนคนนี้เนี่ยในอดีตชาติที่ผูกพันกันมาแล้วกลับชาติมาเกิดเนี่ย เขาอาจจะมีอายุไล่เลี่ยกันกับคุณหรืออายุมากกว่าคุณไม่มาก ส่วนว่า New Love Energy ที่จะเข้ามาปลดปล่อยหนเนี้ยนะคะ ก็คือคนที่อายุน้อยกว่าคุณเยอะ เพราะเราซันมันเป็นพลังงานของเด็กแต่มันมีความแข็งกร้าว มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวนะคะ มีทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็ทำให้ชีวิตคุณเหมือนเกิดใหม่หรือบางทีคุณอาจจะกำลังพ้นทุกข์จากคนคนนี้ แล้วก็กำลังก้าวสู่โหมดของการเริ่มต้นใหม่กับ New Love เนื้อคู่คู่แท้ที่จะแต่งงานด้วย ก็คือคนนี้นั่นเองนะคะ เพราะว่าบางทีในเรื่องของความผูกพันน่ะ เจ้าชะตาตัวเราอาจจะไม่ได้ผูกพันกับเขาเยอะหรอก แต่ตัวเขาน่ะผูกพันชะตากับเราเยอะ แรงอธิษฐานของเขาที่มันตั้งจิตแรงกล้า มันก็เลยทำให้คุณทั้งคู่จะต้องกลับมาเจอ นะคะ แล้วทีนี้ตัวคุณเองนั่นแหละที่ต้องเป็นฝ่ายที่จะยุติมันลงนะ จบมันลงในชาตินี้เลยก็คือตัดสินใจบล็อกเขาหรือว่าเริ่มต้นใหม่เลือก New Love Energy ที่เป็นเนื้อคู่คู่แท้ของคุณจริงๆไปเลยจะดีกว่านะคะ แต่ถ้าในเคสที่คุณยังไม่ได้เจอสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้น เหตุการณ์ครั้งนี้มันจะอยู่ในช่วงของ เดือน 7 เดือน 8 นะคะ อยู่ช่วงของเดือน 7 เดือน 8 ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นก่อนหรือหลังนะคะ ระยะเวลาที่คุณทั้งคู่จะได้เจอกัน หรือว่านับจากนี้อยู่ที่หมายเลข 3 เดือนขึ้นไปบวกลบนะคะ คนที่ชะตาพันผูกที่กลับชาติมาเกิด จะเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวธาตุไฟนะ ส่วนรักครั้งใหม่ที่เป็นคู่แท้ที่เหมือนกับเป็นฮีโร่เลยก็ว่าได้นะ เป็นชาวราศีสิงห์เกี่ยวเนื่องกับราศีสิงห์แล้วจะต้องอายุน้อยกว่า แล้วก็เป็นคนแดนไกลนะคะ ที่คุณกำลังจะได้เจอนะ รวมถึงผลนี้ตัวคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดิน หรือว่าเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินได้ด้วยพฤษภกันและมังกรนะ แต่ถ้าไม่ใช่คุณไม่ได้ธาตุดินก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ คุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนั่นเองนะคะ ตามพลังงานของการ์ดที่บอกมาไว้ทั้งหมดนะ หนทางแก้เดี๋ยวเรามาเช็คกันหน่อยดีกว่า ถ้าเกิดว่าอยากจะลัดคิวใช่ไหม อันนี้ไม่เอาไม่อยากดิว อยากดิวกับคนคนนี้คนเดียว เดี๋ยวเรามาดูหนทางแก้กันหน่อยดีกว่า ก่อนที่เราจะ ไปถึง ข้อความจาก จิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์นะคะเดี๋ยวเรามาดูทางแก้กันหน่อยว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาขอหนทางแก้กันนะ เราลองดูสัก สี่ข้อความก่อนดีกว่าว่ามีทางแก้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวดูข้อความแรกหนทางแก้นะคะ คุณอาจจะต้อง on a Friday during a full moon นะคะในช่วงพระจันทร์เต็มดวง ที่มันจะตรงอยู่ในช่วงวันศุกร์นะ full moon นะคะคุณอาจจะออกไป พาตัวเองไปรับแสงจันทร์เพื่อเคลียร์พลังงานลบแล้วก็ขอพรกับ ดวงจันทร์นะคะขอพร กับ Universe นะคะผ่านทางการ Clear Energy Full Moon นะเดือนนี้น่าจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะในช่วงท้ายๆเดือนหรืออาจจะเป็นในช่วงวันเกิดของคุณนะคะ ออกไปคุยกับ Universe อาจจะเป็นในวันเกิดของคุณเอาง่ายๆรอ Full Moon มันอาจจะนานไปนะคะวันเกิดของคุณเกิดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ในค่ำคืนที่ตรงกับวันเกิดของคุณนะออกไป เรียกได้ว่าเคลียร์พลังงานกับ Universe ควรจะต้องก่อนเที่ยงคืนนะอยู่ในช่วง 2 ทุ่มขึ้นไปถึง 4 ทุ่มกำลังดีนะคะก่อนเที่ยงคืนนะเคลียร์ Universe ว่าข้าพเจ้าขอเคลียร์พลังงานenergy ลบจากคนที่เคยผูกพันธะกับข้าพเจ้าก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าขอไม่รับรู้ขอไม่รับเข้ามาชีวิตขอเปิดรับพลังงาน New Love รักครั้งใหม่ที่ดีเป็นคู่แท้คู่บุญบารมีคู่อุปถัมภ์ค้ำชู ไม่ว่าอยู่แห่งหนตำบลใดขอให้ประสบพบเจอในเร็ววันโดยพลันทันทีนะคะอันนี้ข้อความแรกนะดาวน์โหลดไว้ฟังก่อนก็ได้นะลูก ข้อความที่2นะคะพลังงานออกมาบอกเลยว่า if you are in search of a new relationship นะคะทางเดียวที่ spell ได้มากที่สุดเขียนคำว่า love นะคะเขียนคำว่ารักรักแท้รวมถึงแรงปรารถนาของคุณนะคะแล้วในวันอาทิตย์นะให้คุณทำการเขียนข้อความเกี่ยวกับความรักที่คุณต้องการในวันอาทิตย์นะคะ เก็บเอาไว้ใต้หมอน1คืนนะแล้วในวันรุ่งขึ้นให้คุณเผาลงภาชนะภาชนะก็จะเป็นขออนุญาตนะคะ เป็นถ้วยแบบนี้ก็ได้หรือว่าถ้วยแก้วก็ได้นะคะเผาให้หมดก่อนจะรู้ได้ไงว่าเรามันจะประสบพบเจอจริงมันจะเร็วมากหรือมันจะวูบเดียวเลยเผาให้หมดก่อนนะคะ แล้วจากนั้นก็ค่อย โปรยขึ้นไป บน Universe ก็คือเอาไปโปรยบนท้องฟ้าก็คือ อาจจะเปิดหน้าต่างนะอยู่คอนโดหรือไหนก็ตามก็ระมัดระวังเนาะแต่บ้านนี่ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เปิดหน้าต่างแล้วก็โปรยออกไปค่อยๆโปรยเท่าออกไปเพื่อให้ Universe ได้รับรู้ในวันรุ่งขึ้นนะคะ ถ้าใครมี ถุง Love Sachet อยู่ก็โชคดีก็เขียนแล้วก็พับใส่แต่ว่าอาจารย์ซันเปิดรับปีละครั้งถ้าใครมีน้ำมันดอกรักนะคะก็เขียนแล้วก็เอาขวดน้ำมันดอกรักทับทิ้งไว้คืนหนึ่งไม่ต้องไว้ใต้หมอนแล้วก็เผานะคะเผาลงไปในถ้วยอย่างที่บอกนะแล้วก็ วันรุ่งขึ้นสเปลขึ้นท้องฟ้าไปนะคะเข้าใจนะคะ อ่ะอีกข้อความหนึ่ง อะไรต่อเพื่อให้เราสำเร็จเร็วขึ้นได้เจอเขาในเร็ววันนะคะเอาล่ะ แล้วก็หลังจากที่ทำการสเปลแล้วข้อสำคัญที่สุดก็คือ โฟกัสไปที่ความสำเร็จนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วโล่งโปร่งสบายเหมือนเราสะเดาะเคราะห์ให้ตัวเองไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็นึกถึงสิ่งใหม่ๆที่ดีนะคะเราอาจจะใช้วิธีสวดมนต์ในวันถัดไปหรือว่าไปทำบุญขอพรหรือก่อนนอนหรือตอนเช้าก็ได้นะคะ ให้คุณรู้สึกดีแล้วก็ให้คุณรู้สึกว่ารักแท้ของคุณอ่ะใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วคุณก็พร้อมที่จะรับมันนะคะหรือเราอาจจะไปทำบุญด้วยก็ได้หรือไปขอพรใหม่ก็ได้ว่าขอคู่แท้คู่บุญบารมีนะคะ คู่ศีลเสมอกันนะคู่ประถมค้ำชูของข้าพเจ้าจงปรากฏโดยพลันทันทีโดยปราศจากอุปสรรคปัญหาใดๆนะคะ โอเค ใบที่3อ่ะอันนี้ก็จดไว้เลยดีไหมอ่ะ ให้เขียนลงไปในกระดาษนะคะเขียนไปทั้งหมด8ข้อความนะคะโอเคได้ให้เขียนแรงปรารถนาลงไปในโมบายโฟนก็ได้นะคะหมายถึงในมือถืออันนี้เคล็ดลับตรงนี้ทำให้ครบ สมมุติว่าคุณเกิด วันที่4คุณทำเขียนข้อความนี้4ครั้งนะคะเช้ากลางวันเย็น นะคะสมมติคุณเกิดวันที่10ใครเกิดวันที่30ก็เหนื่อยเลยนะ30 30นะคะ30ข้อความ เช้ากลางวันเย็นอาจารย์ซันให้ทำวันเดียวพอทำหลายวันเราจะลืมแล้วมันจะหลุดเอาไปว่าอย่างนี้นะสมมุติคุณเกิดวันที่10เขียนข้อความนี้10หนเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนแค่นั้นจบ โอเคเราอาจจะเปิดอ่านได้เรื่อยๆนะคะข้อความนั้น มีว่าอะไรนะให้จดลงไปเลยนะคะว่า ฉันคู่ควร และฉัน สามารถที่จะพบกับ คนในฝันของฉันได้ในเร็ววันนะคะ ฉันคู่ควร กับความรักและคนในฝันของฉัน ที่กำลังจะปรากฏตัวขึ้นในเร็ววันแบบนี้ก็ได้ อาจารย์ซันพยายามไล่เลียงให้นะคะ หรืออีกข้อความหนึ่งก็คือฉันคู่ควรกับรักแท้คู่แท้ที่จะอยู่ร่วมกันกับฉันไปจนตลอดชีวิตดังที่ฉัน ใฝ่ฝันไว้ จงเกิดขึ้นจริงนะคะเอา3ข้อความนี้ เพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าไล่เรียงมาเป็นภาษาไทยมันจะยาวไป เอาให้จิตใต้สำนึกมัน รับรู้ได้ง่ายๆนะคะทำนะคะ 1 2 3 4 เพื่อให้รักที่ดีเกิดผลเพื่อให้พันธะ ครั้งนี้หลุดลงไปนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอข้อความจาก Universe วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ มีอะไรอยากจะบอกกับคุณในท้ายนี้นะ เอาล่ะ ข้อความแรก มีความเชื่อไหมว่าคู่แล้วต้องไม่แคล้วคลาดกัน ดังนั้นอย่าหวั่นไหวนะคะ คนที่ชะตาผูกพันเนี่ยเขาผูกพันกับเราไปเองฝ่ายเดียว ไม่ต้องไปสงสาร ไม่ต้องไปตู่ว่าเขาเป็นคู่แท้ คู่แท้ของคุณจะมาหลังจากนั้น แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณทั้งคู่จะต้องได้เจอกันแน่นอนนะคะ ก็ทำตามวิธีนี้ได้เลยนะคะ ไม่ยากไม่ยากนะคะ protection คุณต้องปกป้องความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้จาก 3 เป็น 2 ให้ได้นะคะ อย่าให้มันเว่นเว้อนาน เพราะไม่งั้นน่ะตัวคุณน่ะจะเสียพลังงานไปเยอะกับคนที่พยายามเหนี่ยวรั้งคุณไว้นะคะ ดังนั้น ปกป้องพลังงานระหว่างคุณกับคู่ของคุณเท่านั้นด้วยการ ตัดคนคนนี้ตัดพันธะออกไป เพราะเราไม่ได้อยากได้เขานะคะ โอเค หลังจากนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเยียวยาจิตใจตัวเองให้ดี แล้วก็ Open Third Eye ในทิศทางที่ดีหมายความว่าให้มองเห็นแต่สิ่งดีงามที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเท่านั้นในทุกๆเรื่องนะคะ แล้วก็ ในทุกๆเช้าเวลาตื่นนอนนะคะ อย่างที่บอกแล้วว่า ก่อนที่ขาจะถึงพื้นก็ให้บอกไปด้วยว่า วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับฉันนะคะ แล้วก็รักแท้ของฉันจงปรากฏนะ เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้หวังว่าคลิปนี้คงจะได้อะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ